ได้ละในเพจ
เราจะแชร์ลงเฟซ
แชร์ดิแชร์ได้ไหม แชร์ กดรับไปเลย เราบอกเดี๋ยวพ่อไลฟ์สดแป๊บนึง เราแชร์ด้วยนะลูกแชร์ไปเฟซอะ
ฮัลโหลค่ะเดี๋ยวพ่อไลฟ์สดแป๊บนึงนะคะ
พี่ปู พี่ปู
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับหนึ่งคนที่เข้ามาใครเนี่ยครับก็ฝากแชร์ก่อนเลยนะครับเข้ามา2คนแรกเนี่ยใครเอ่ย
ฮัลโหลค่ะ
วันนี้นะครับก็เมฆนะครับผมเมฆจะมาไลฟ์สดในเรื่องของ การขายสินค้าเอาตัวรอดให้ได้ในช่วงนี้นะครับช่วงนี้ปัญหาหนักๆของเราก็หลายๆคนก็โดนเหมือนผมนี่แหละแชร์ไปเฟซยัง เป็นเปิดสาธารณะเลยนะ หลายๆคนก็คงโดนนะไม่น้อยไปกว่าผม นะครับคงโดนเหมือนกันทั่วประเทศนะครับ ในเรื่องของ พอมีไอ้โรคระบาดนี้มานะครับการทำงานมันปิดการค้าการขายมันทำไม่ได้นะครับเราทำอะไรไม่ได้เลย นะ เมื่อเราค้าขายไม่ได้แต่เราต้องมีรายจ่ายเยอะเงี้ยเราก็ต้องปรับตัวปรับสภาพให้เข้ากับ สภาพในตอนนี้นะครับก็คือ กับรายจ่ายที่เข้ามานะครับกับรายรับที่มันหายไป อย่างผมเองก็ต้องพยายามปรับตัวเอาตัวรอดให้ได้นะครับก็ ในช่วงนี้ก็ การค้าการขายที่เคยติดต่อค้าขายไว้ก็สะดุดหยุดหมดชะงักหมดนะครับ ทีนี้ แต่ถ้าเราจะรอดไปได้นะครับการขายมันก็ต้องปรับรูปแบบมานะครับแล้วก็ สิ่งที่เราจะค้าขายในตอนนี้ก็คือสินค้าทุกอย่างก็พยายามลงมาในออนไลน์กันนะครับลงมาในออนไลน์ของผมก็ ออนไลน์ก็ทำมาตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ช่วง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของการไปขายสินค้าส่งออกต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะครับ Max Nano ก็จะส่งออกไปลาวเขมรพม่ากัมพูชาอะไรเงี้ยก็เป็นเน้นการส่งออกแล้วก็จะไม่ค่อยได้โพสต์ไม่ค่อยได้ไลฟ์ขายนะทุกคนก็จะเห็นว่าผมหายไปจากโลกออนไลน์นะครับก็คือจะไม่ค่อยเห็นผม นะเพราะว่าผมจะเน้น หน้างานมากกว่าเน้นไปขายหน้างาน แต่ตอนนี้คือมันเดินทางไม่ได้ยิ่งหน้าด่านหน้าชายแดนการส่งสินค้าขายสินค้าต้อง ละเอียดต้องยากลำบากมากๆเลยเพราะมันส่งไม่ได้มันขายไม่ได้นะครับมันแค่ตัวคนจะข้ามไปยังยากเลยสินค้าก็ข้ามได้ นะครับแต่มันยากลำบากในการส่งนะครับต้อง ยุ่งยากต้องใช้เส้นสายต้องใช้ เทคนิคใช้ยุทธวิธีเยอะแยะเลยในการที่จะขนถ้าตรงไหนลักลอบได้ก็ต้องลักลอบ นะตรงไหนแอบส่งได้ก็ต้องแอบส่งนะครับ คือมันยากลำบากนะครับรายได้มันหายไปเกือบหมดมันหายไป 90% เลย นะครับ เรื่องนี้คือไม่ต้องเล่าเรื่องความลำบากมากไอ้สิ่งที่ผมลำบากอยู่ผมคิดว่าคนอื่นๆก็เจอเหมือนกัน นะครับแต่ในความลำบากของแต่ละคนทุกคนลำบากเท่ากันหมด นะแต่เราไม่รู้ว่าปัญหาของแต่ละคนใครมีปัญหาอะไรบ้างผมก็มีปัญหาในส่วนของผมหนี้สินที่มีก็ต้องจ่ายรายจ่ายรายวันก็ต้องมีก็ต้องจ่ายนะครับแต่รายรับมันหายไป นะทีนี้เมื่อกลับมาใน Facebook อีกครั้งหนึ่งกลับมาในโลกออนไลน์โลกโซเชียลอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมก็มาเจอกับ นะครับ ทุกคนที่กดติดตามอยู่ในเพจนี้นะครับเพจ MPI Thailand นะครับก็ คอมเมนต์ขึ้นไม่รู้ไหมพ่อไม่เห็นคอมเมนต์ดูหน้าเฟซหน่อย ทำไมพ่อมองไม่เห็นคอมเมนต์นะ เดี๋ยวกดคอมเมนต์ตัวเองหน่อย เดี๋ยวนะครับไม่เห็นคอมเมนต์นะครับว่าใครคอมเมนต์อะไรบ้าง เดี๋ยวพยายามคอมเมนต์ ตอนนี้ยังไม่เห็นคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆมีคอมเมนต์เข้ามาบ้างใช่ไหมแต่ผมยังไม่ได้เห็นนะครับก็เลยยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ อ๋อคอมเมนต์อยู่ในนี้ ไอ้พวกที่ปวดๆก็แบนได้ก็แบนออกมานะ ทีนี้นะครับเมื่อสินค้านะครับกลับมาลงออนไลน์รอบนี้ก็มันก็จะมีในเรื่องของการปรับปรุงราคาพิเศษขึ้นมาเรื่องคุณภาพนะครับก็มีคลิป นะครับมีคลิปให้เห็นกันอยู่แล้วนะครับคาแคร์ไม่ได้ทำแล้วครับ ถ้าพี่เมฆลำบากผมก็ตายโอ้ลำบากจริงๆครับตอนนี้ค้าขายยากนะครับทีนี้เมื่อ มาลงขายตรงนี้นะครับผมก็ นะ ในส่วนของคนที่ นะครับ เคยใช้นะครับจะตอบคำถามเกี่ยวกับ Max Nano ได้ดีและล่าสุดที่ผมทำคลิปออกไปก็คือเปิดเผยให้เห็นแล้วนะครับว่า Max Nano มีส่วนช่วยยังไงบ้างเวลาที่เราใส่ลงไปนะครับหนึ่งก็ในเรื่องของการลดการเสียดสีนะตรงนี้โอ้โหเป็น 100% เลยครับ เคลือบผิวปกป้องป้องกันการเสียดสีช่วยล้อลื่นนะครับช่วยให้รถเครื่องกำลังเร่งกำลังอัดดีขึ้นการเร่งดีขึ้นช่วย save เครื่องใส่ไปแล้วเครื่องไม่ร้อนใส่ไปแล้วช่วยรถวิ่งดีอัตราการเร่งเพิ่มขึ้น นะครับประหยัดน้ำมันนะนี่คือเรื่องพวกนี้เรื่องง่ายๆที่เรารู้แล้วถ้าใครยังไม่รู้ยังไม่เห็นก็ไปดูใน คลิปที่ผมโพสต์เอาไว้คลิปวิดีโอที่การทดลองไว้ตัวนั้นชัดเจนมากนะครับเป็นคลิปที่ชัดเจนมาก แต่วันนี้เรามาพูดในส่วนของคนที่ยังไม่เชื่อก็อาจจะไม่อยากใช้อาจจะไม่อยากซื้อนะครับตรงนี้ไม่เป็นไร แต่วันนี้เรามาพูดกันสำหรับคนที่เคยซื้อใช้คนที่อยากได้ นะครับ คนที่อยากใช้ นะครับ ที่อยู่ในไลฟ์สดนี้ก็มีราคาพิเศษมาราคาพิเศษของผมคือไม่ต้องพูดกันมากเลยครับครึ่งราคา แมกนาโนเนี่ยอันนี้ขวดใหญ่เนี่ยจากขายพันกว่านี่ครับลดไปเลยครึ่งราคานะครับเหลือ700นะครับในส่วนของรถยนต์นะ จะไม่ไลฟ์สดจะไม่พูดเยอะนะครับจะพูดไว้หน่อยเดียวแล้วเดี๋ยวปักหมุดเอาไว้นะครับในส่วนของรถยนต์ขวดนี้นะครับสามารถใส่รถยนต์ได้2คันนะครับแมกนาโนตัวพิเศษตัวนี้นะครับก็ สามารถใส่รถยนต์ได้2คัน นะครับจาก 1,200 บาทก็มาครึ่งราคาครับ 1,200 เราก็รู้อยู่แล้วครึ่งราคาคือ600นะครับง่ายๆแค่นี้เองใครที่สนใจทักเข้ามานะครับพิเศษให้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการแถมนะครับก็ผมก็มีน้ำยานะครับเช็ดมือฆ่าเชื้อทำความสะอาดนะครับเช็ดมือแถมให้ ผมใส่แล้วมันอืดขึ้นครับ จริงเลยครับไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ Max Nano ใส่แล้วลื่นคล่องขึ้นนะครับถ้าอืดขึ้นเดี๋ยวทักมาหาผมได้นะครับขอลองดูหน่อยสิมันเป็นจริงหรือเปล่าสั่งจากไหนสั่งจากผมไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ นะแต่ถ้ามาป่วนกันไม่เอานะครับตอนนี้ขอทำมาค้าขายนะครับถ้าจะป่วนรบกวนหลังไมค์ทักแชทนะครับ หน้า ในส่วนของหน้าไลฟ์สดนี้ขอเป็นทำงานนะครับโปรโมท นะครับในส่วนคนที่มาป่วนนี่ขอเชิญออกไปก่อนนะครับนะ ผมมั่นใจเหลือเกินว่าคนพยายามที่จะป่วนเยอะคือไม่พอใจอาจจะไม่ชอบเป็นการส่วนตัวเห็นผมค้าขาย นะเห็นผมยังอยู่เห็นผมยังไม่พังพินาศอาจจะเกิดความอึดอัดใจ อาจจะเกิดความเกะกะหูเกะกะตาตรงนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ก็รบกวนนะครับว่า ให้ออกไปก่อนนะครับตอนนี้ขอทำหน้าที่ในการโปรโมทในการโฆษณาสินค้า นะครับในการทำงานในการสู้งานของผม นะ แล้วล่าสุดนะครับผมมี Max Nano ครับตัวใหม่ออกมา คือตัวเนี้ย ขวดเนี้ยถามว่ามันใช้ได้ไหมที่ผมลงในคลิปล่าสุดคือตัวนี้นะครับที่ test ลงในคลิปที่ว่าเห็นว่ามันลื่นมากมันดีมากมันการสึกหรอได้คือมอเตอร์ที่เราใส่ลงไปเนี่ยคือไม่หมุนเลยไม่ไหวเลยแต่พอเราหยอดตัวนี้แล้วมันสามารถมันหมุนมันคล่องมันลื่นมันดีขึ้นมาได้เนี่ย บอกให้เลยครับ นะ นั่นคือประสิทธิภาพจริงๆมันซึ่งมันสุดๆแล้วมันดีมากๆเลย แต่ว่าพี่น้องครับแต่ว่าครับ ปริมาณของมันเนี่ยมันเหมาะสำหรับรถบรรทุก น้องต้นข้าวบอกใส่แล้วดีมากนะครับขอบคุณมากครับคือขวดนี้นะครับมันเหมาะสำหรับรถบรรทุกและราคามันสูงถ้าเอามาใส่รถยนต์ใส่ได้ไหมใส่ได้ครับมันใส่ได้2คันถึง3คันด้วยซ้ำ แต่ราคามันสูง นะเมื่อราคามันสูงคนที่อยากจะซื้อใช้ก็แบบอยากลองหน่อยพออยากลองซื้อก็ไม่อยากลองราคาที่มันแพงก็อยากลองถูกๆโอเคจัดให้ครับ ตอนนี้ครึ่งราคาจาก 1,500 นะครับ 1,500 ก็ลดครึ่งราคาก็เหลือ 1,750 นะก็ไม่ขายครับขาย700พอนะครับสำหรับคนนี้นะครับขาย700พอ แต่ผมทำออกมานี่ครับสูตรประหยัดตัวประหยัดตัวนี้ครับทำออกมา อันนี้เป็นตัวลดต้นทุนครับน้ำยาตัวเดียวกันครับขวดเดียวกันน้ำยาเดียวกันใช้ขวดสีเทาเหมือนกัน ขวดนี้คือขวดที่บรรจุอยู่ในกล่องนี้ครับ ไซส์ขนาดเท่ากัน น้ำยาก็ตัวเดียวกันครับแต่ว่าผม ลดปริมาณลงมา ลดปริมาณลงมาครับตัวนี้จากปริมาณเนี่ยที่บรรจุ300มิลลิลิตรครับเหมาะสำหรับรถบรรทุก1คันหรือรถกระบะ2คัน ถึง3คัน ผมลดปริมาณลงมาให้มันเหลือแค่ ปริมาณ200มิลลิลิตรครับ200 ml ปริมาณ200 ml เนี่ยมันเหมาะสำหรับ รถยนต์ทั่วไป รถกระบะรถเก๋งทั่วไปใส่เลยหมดขวดเลยคุณไม่ต้องมาตวงไม่ต้องมาแบ่งคือขวดเดียวจบเลย นะครับ แต่ทีนี้พอลดปริมาณลงมาแล้ว มันเป็นตัวสินค้าตัวประหยัดอะเราอยากทำให้มันถูก พออยากทำให้มันถูกปุ๊บผมก็ลดต้นทุนในส่วนของค่ากล่องลงไปด้วยครับ คือค่ากล่องนะครับจาก ใส่กล่องสวยๆกล่องตัวนี้แพงนะครับกล่องใบหนึ่งหลายตังค์ นะครับการแพ็คการซีลการบรรจุการเข้าเครื่องบรรจุแล้วก็เปลี่ยนใหม่ครับบรรจุตัวนี้ลงมาให้ถูกลงปริมาณให้น้อยลงใช้ฉลากแบบธรรมดาไม่ใช่ฉลากแบบเททองเงาก็เป็นฉลากแบบธรรมดา นะครับแล้วก็ไม่แพ็คกล่อง คือซีลฝาเสร็จปิดฝาเสร็จแล้วเราซีลพลาสติกเลยไม่มีกล่องนะครับแต่มันราคาประหยัดครับขวดนี้แค่390 บาทครับ ตกใจไหม คือปกติ390คือขวดนี้ คือขวดเล็กสำหรับมอเตอร์ไซค์ใส่ไม่ได้มอเตอร์ไซค์ได้2คัน แต่ด้วยความที่ผมอยากให้ลูกค้าคุ้มทุนขึ้นอยากให้ลูกค้าประหยัดเงินลงมา ลดขั้นตอนการจ้างเขาบรรจุลดขั้นตอนในเรื่องเอกสารลดขั้นตอนในเรื่อง ลดคุณภาพในเรื่องของฉลากแต่ยังคงน้ำมันไว้ตัวเดิมให้ได้เขาได้ใช้น้ำมันของดี นะครับ ก็ลดลงมานะครับแล้วก็ให้เหลือเป็นตัวนี้ นะ ปริมาณลงมาให้เหลือ200นะครับ ใช้ดีครับตอนแรกเห็นดราม่าเยอะเลยลองซื้อมาลองใช้ ผมออกมาดีเครื่องเงียบกริบครับผมขอบคุณมากๆครับที่ใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับก็ฝากบอกต่อฝากโฆษณาด้วยแล้วตอนนี้นะครับคนที่มีรถกระบะรถเก๋งนะครับที่ไม่ใช่รถบรรทุกนะครับถ้ารถบรรทุกก็ต้องเป็นขวดนี้เหมือนเดิมนะครับปริมาณ300เหมาะสำหรับเครื่องยนต์6สูบขึ้นไปเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับแต่ถ้าตัวนี้4สูบทั่วไปนะครับ ขวดนี้จบเลย แต่ราคามันต่างกัน2เท่า3เท่า อันนี้ 1,700 ไอ้อันนี้ 1,500 อันนี้390 390ครับในช่วงโปรโมทนี้ฟิล์มขออีก2ขวด นะในช่วงโปรโมทให้ลองนี้นะครับ3ขวดนะครับจัดแพ็กเกจมาเลย3ขวดแบบนี้นะครับ 1,000 บาท ฮะ นี่เรื่องจริง นะใส่กระบะได้3คันใส่เก๋ง3คัน3ขวดเนี่ย แค่ 1,000 บาทส่งเลย3ขวดนี้นะครับฟรีค่าส่งด้วย นะครับเน้นนะครับฟรีค่าส่งด้วยนะครับ 3 ขวด 1,000 เคยเห็นไหม มันถูกแบบไม่น่าเชื่อแต่ว่าผมมีความรู้สึกหนึ่งว่า สินค้าเราโปรโมทลงไปแล้วตัวนี้โปรโมทลงไปแล้วเห็นแล้วว่าดีมีคลิปวิดีโอให้ดูแล้วว่ามันดีวิ่งแล้วมันลื่นมันเงียบใส่แล้วมันเห็นผลนะหลายๆคนก็บอกเนี่ย คอมเมนต์มาใส่แล้วเห็นผลดีขึ้น แต่ทีนี้การที่ตัวนี้จะขายได้จะขายดีต่อจะยืนอยู่ในตลาดได้ต่อผู้คนต้องได้ทดลองใช้ เยอะ นะต้องมีคนลองใช้เยอะๆต้องมีคนรู้เยอะๆแล้วทุกคนบอกต่อมันถึงตัวนี้2ตัวนี้มันถึงจะตีตลาดได้การที่จะมีคนบอกต่อเยอะๆก็ต้องให้มีคนลองใช้เยอะๆคนจะลองใช้เยอะๆได้ไงในเมื่อในตอนลองซื้อใช้แรกๆเนี่ยเขาก็ไม่อยากซื้อหรอก นะ1,000 กว่าบาทเนี่ยมันแพงก็ทำตัวนี้มาไงครับให้มันถูกลง นะ มันเหลือ390ทีนี้เมื่อคนได้ลองใช้ตัวนี้เยอะๆแล้วนะครับ390เนี่ยเยอะๆแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ ตัวนี้มันก็น่าจะเดินได้ของมันเองเพราะว่า คือมีตัวลองใช้ให้คนลองใช้เฮ้ยและตัวลองใช้เราก็ต้องเอาอย่างดี นะครับอนาคตคงขึ้นราคาไม่ขึ้นราคาครับอนาคตก็ยังขายตัวเดิมตัวนี้ครับอนาคตก็ ตัวนี้ ขายตัวนี้ไงครับ คือเมื่อตัวนี้มันขายดีตัวนี้มันก็น่าจะขายได้ของมันอัตโนมัติครับ นะมันน่าจะก็คือมันสินค้าตัวเดียวกันไงแต่ทีนี้เมื่อทุกคนรู้แล้วเชื่อแล้วเฮ้ยมันใช้ดีจริงนะใส่แล้วมันลื่นมันวิ่งมันเงียบดีมันประหยัดน้ำมันมันเร่งออกดีเครื่องมันเบา นะครับ คนทีนี้พอคนเขามาถามซื้อไปเอ้า Max Nano เมื่อมันดีแล้วคนเขาก็จะซื้อตัวนี้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำตัวถูกมานะครับให้คนได้ลองใช้เยอะๆในส่วนของที่จะมาขึ้นราคาตัวนี้คงไม่ขึ้นนะครับที่จริงราคาเนี่ยเปิดมาโรงงานส่งมาให้เนี่ยเปิดราคามาอยู่ที่950ผมบอกโห950กำไรเยอะนะครับ950กำไรเยอะแต่ไม่เอา เราจะทำให้ประหยัดประหยัดมันต้องประหยัดจริงๆ คือขาย3ขวดพันไปเลยไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องกำไร ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องทุนเรื่องกำไร นะ สินค้าเพิ่งเริ่มทำออกมาตลาดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคนยังไม่ฮิตยังไม่บูมตลาดยังไม่แตกเลยจะมาพูดมากเรื่องกำไรเยอะแยะอะไรไม่ได้นะครับเอาให้คนรู้จักเยอะๆก่อน ตุ้ยครับพี่ตุ้ยบอกว่าตัวใหม่ยังไม่ได้ลองลองเลยครับพี่สั่งเลยครับแล้วตอนนี้มีแถมด้วยนะครับมีของแถมด้วย
พูดด้วยแถมด้วย
ใช้ดีมากครับเห็นพูดไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้เลยซื้อมาลองผลออกมาเงียบ 100% ครับขอบคุณมากครับ โจ้น้ำแข็งบอกว่าใช้แล้วดีจริงใช้มา3ปีละรถ2คันแล้วครับขอบคุณมากๆครับ พี่สุรเดชนิมาลาก็บอกว่าใช้ดีนะครับลองมาแล้วครับขอบคุณมากๆครับใช้ดีลองแล้วก็ตอนนี้นะครับอยากให้ลองกับนะครับให้ลองตัวนี้ดูนะครับราคามันถูกนะครับมันประหยัดยิ่งในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ยุคที่เขาปิดประเทศอย่างนี้นะ ตอนนี้เขาปิดประเทศเนาะ คนก็ออกจากบ้านไปไหนไม่ได้ก็ลองตัวนี้ดูและพิเศษสุดครับช่วงนี้คนอยู่บ้านกัน นะคนอยู่บ้าน รถไม่ค่อยได้ใช้เมื่อไม่ค่อยได้ใช้รถ สุรชัยอ๋อพี่จำได้รถผม5คันใส่ทุกคันเลยดีมากๆครับพี่ขอบคุณมากๆครับอันนี้สั่งประจำจำได้ครับ ก็ตอนนี้นะคนก็รถไม่ค่อยได้ใช้งานเรื่องเครื่องยนต์อาจจะไม่ได้ใช้งานหนักแต่ใส่ตัวนี้ไปลองใช้ก็จะเห็นผลเลยแต่ว่าในเรื่องของการอยู่บ้านเรามีโอกาสได้ล้างรถได้ดูแลรถเช็ดถูรถแน่นอน แนะนำนี่เลยครับเคลือบแก้ว เคลือบแก้วตัวนี้เป็นสินค้าที่เราใช้ในร้านของเรานะครับเพื่อใช้ ในการบริการลูกค้าในการขัดเคลือบแก้ว นะครับ 3 ขวดพันใช้ยาวๆเลยครับใช่ครับผม คือเคลือบแก้วนะครับตอนนี้เราอยู่บ้านกันใช่ไหมเรามีเวลาล้างรถเช็ดรถเพราะเราออกนอกบ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้แล้วก็ว่างเช็ดรถล้างรถเคลือบแก้วขวดนี้ครับ 1,790 บาท1 ขวดผมใช้เคลือบรถลูกค้าได้ 7-8 คันเพราะผมเคลือบ3ชั้นเคลือบ3รอบเคลือบ3ชั้นเนี่ยได้ 7-8 คันถ้าเคลือบชั้นเดียวรอบเดียว ได้10กว่าคันครับ 14-15 คัน ราคาปกติอยู่ 1,700 กว่าวันนี้ครับผม เฉพาะวันนี้เอามาเลหลังให้ขายครับขวดละ ไม่ถึงครึ่งราคาครับคือให้ลองใช้กันแค่700 บาทเนี่ยจาก 1,700 วันเนี้ยให้700เคลือบขัดรถได้10กว่าคันนะครับ 14-15 คัน ใส่มอเตอร์ไซค์มีไหมครับมอเตอร์ไซค์อันนี้ครับ เก็บเงินปลายทางมีไหมครับรบกวนเป็นโอนก่อนเพราะตอนนี้ราคาถูกมากแล้วนะครับแล้วบวกค่าส่งด่วนนะครับเพราะว่า ระบบเก็บเงินปลายทางผมเคยทำแต่ผมโดนแกล้งเยอะ คือมีคนที่ไม่ชอบมีคนที่อยากแกล้งเนี่ย ก็ทักสั่งสินค้าให้ส่งเก็บเงินปลายทางพอส่งไปแล้วก็ไม่เอาพอส่งไปแล้วเขาไม่เอาปุ๊บเนี่ย บริษัทขนส่งเขาตีกลับ พอเขาตีกลับเนี่ยผมถูกปรับเงินครับ นะผมถูกปรับเงินทีละ40 บาท50 บาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ รบกวนว่าเป็นการโอนเข้ามานะครับ ขวดมอเตอร์ไซค์นะที่ถามมามีนะครับ390 บาทนะ390 บาทวันนี้สั่งมาเนี่ยแค่100 กว่าบาทพอครับ ส่งให้170 บาทรวมส่งครับผม นะถ้าสั่ง2ขวด170 บาทปกตินะ390 บาทใช่ไหมวันนี้170 บาทรวมส่ง แต่ถ้าสั่ง2ขวดขึ้นไป นะ2ขวดเนี้ย300แล้วฟรีค่าส่งไปเลย นะขวดหนึ่งใส่มอเตอร์ไซค์ได้2คัน นะครับ2ขวดก็ฟรีค่าส่งไปเลยครับ
สามขวดพันนี่ฟรีค่าส่งไหม หรือบวก
เริ่มต้น2พอเพราะคนใครก็จะมีมอเตอร์ไซค์ 3-4 คัน
ไม่ไม่ สามขวดพันอะ
3ขวดพันฟรีค่าส่ง นะครับ นี่ครับเป็นคือที่มาไลฟ์ขายตัวนี้บอกแล้วว่าก่อนหน้านี้เน้นขายส่งออกไปต่างประเทศไปประเทศเพื่อนบ้านแต่ด้วยสภาพที่เขาปิดประเทศแบบนี้ไม่ให้เดินทางไม่ให้ออกจากบ้านแบบนี้นะครับเราต้องอยู่เราต้องรับผิดชอบต่อสังคมเราอยู่บ้านเราไปไหนไม่ได้ก็เน้นแบบนี้ครับก็เอามาลงออนไลน์ก็มาขายมาโพสต์ลงขายออนไลน์ นะครับแล้วก็ให้ราคาถูกๆให้ได้ลองใช้ นะ ในอนาคตผ่านไปปีนึงโพสต์ขายแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันไลฟ์สดทุกวัน คนซื้อใช้วันนี้2ขวดวันนี้3ขวดก็เพิ่มเป็น6คนเพิ่มเป็น10คนเพิ่มเป็น100คน เพิ่มเป็น200คนเพิ่มเป็น1,000คนเมื่อคนเป็นพันคนได้ใช้ตัวนี้แล้วรู้ว่ามันดี ผมมั่นใจว่าตัวนี้ก็จะขายได้ในอนาคตแน่นอนในราคาปกติของมันในราคาปกติของมันก็คืออยู่ที่ 1,200 1,500 นะครับแต่โอกาสณตอนนี้เนี่ยคนที่ลองใช้ตอนนี้ได้ใช้สินค้าตัวดีด้วย ตัวอย่างดีด้วยนะครับเน้นเลยนะครับว่าได้ใช้สินค้าตัวอย่างดีตัวพิเศษนี้ด้วย แต่ว่าราคามันก็จิ๋วหลิวราคาแค่390 บาท เฮ้ย เป็นไปได้เหรอจริงๆครับคือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยลองใช้แล้วบอกต่อ ช่วยลองใช้แล้วโฆษณาต่อหน่อยมันเป็นยังไงดีพูดไปเลยครับว่าดีบอกกันเห็นหมด นะอย่างผมเนี่ยผมมั่นใจอยู่แล้วว่ามันดีเมื่อตัวนี้มันดีแล้วเนี่ยผมทำคลิปลงไปโปรโมทลงไปมันดีแล้วมันเห็นผลแล้วใช่ไหมเมื่อเห็นว่ามันดีขนาดนี้แล้วก็แบ่งใส่ขวดเล็กมา แบ่งใส่ขวดเล็กมาแล้วขายให้เป็นชุดโปรโมชั่นให้เขาได้ทดลองใช้ราคาถูกๆเนี่ยรถกระบะใช่ไหมครับพี่จักรพันธ์ถามมาว่ารถกระบะเท่าไหร่ รถกระบะก็นี่ไงครับจากปกติขวดละ 1,200 เนี่ยเราทำออกมาใส่ขวดเล็ก นะแต่ขวดนี้มันใส่ได้2คันไง2คันมันก็บางไปหน่อย คันเดียวก็หนาไปหน่อย ทำมาขวดนี้ลดปริมาณลงให้ใส่ขวดเดียว1คันพอดีพอดีนะครับ1คัน1ขวดพอดีแล้วทำให้ราคามันถูกราคามันถูก390 บาทมันถูกที่สุดในโลกแล้วครับ นะเป็นสารเคลือบที่ถูกที่สุดแล้ว อ้าวถูกแบบนี้แล้วไม่เอากำไรเหรอ ได้อะไรเหรอ ค่าโฆษณาตอนนี้ไม่ต้องเสียโพสต์ลง Facebook ค่าฉลากใช้ฉลากกระดาษแบบธรรมดา ใช้ถุงซีลแบบยี่ห้อถูกใช้ขวดแบบเหมาซื้อราคาถูกแล้วบรรจุให้น้อยลง ให้มันเหมาะสำหรับรถหนึ่งคันก็คือทำให้ถูกอะนะ ไม่เน้นเรื่องกำไรไม่เน้นเรื่องขาดทุนแต่ว่าทำออกสินค้าออกมาเยอะแล้วก็ขายขอไม่ได้ทุนเข้ามาพอ นะครับ ให้มันได้ขายพอนะครับเมื่อมันได้ขายออกไปแล้วก็เดี๋ยวมันเห็นผลดีนะครับคนเขาจะบอกต่อเนี่ยเหมือนหลายๆคนที่เข้ามาใช้แล้วมันดียังไงเขาก็จะบอกต่อให้เรา นะครับ แทบทุกคนที่สั่งไปใช้แล้วจะกลับมาสั่งอีกนะผมมั่นใจเลยแทบทุกคนที่สั่งไปใช้แล้วนะครับจะกลับมาสั่งเราอีกเนี่ยเหมือนพี่คนเนี้ยสั่งไปแล้วใช้แล้ว1ขวดก็เพิ่มมาเป็น2เป็น3จนเป็น5ขวด ใช้ซื้อไปใช้แล้ว1คันก็สั่งมาเพิ่มอีกจนมีรถ3คันในบ้านก็เติมทั้ง3คัน เนี่ยครับเพราะว่าสินค้ามันดีเขาก็กลับมาซื้ออีก รถเก๋งนี่เลยครับแนะนำเลยครับถ้ารักรถมากอยากซื้อไปใช้คุ้มๆขวดนี้ครับใส่ได้2คัน อยากประหยัดครับรถเก๋งใช่ไหมขวดนี้ใส่ได้ครับสินค้าตัวเดียวกัน นะครับใส่ได้รถซีวิกนะครับขวดเดียว1คัน1ขวดจบ เนี่ย390 บาทอ้าววันนี้แถมสติกเกอร์ด้วยครับใครสั่งวันนี้มีสติกเกอร์แถมฟรีมาโชว์สติกเกอร์ถือสติกเกอร์โชว์หล่อๆข้างหลังหน่อยลูกมา แล้วบอกด้วยนี่สติกเกอร์อยู่ไหน หยิบมาเนี่ยสติกเกอร์ในลังมีลูก สติกเกอร์มีนะครับสั่งวันนี้นะครับนอกจากลดราคาแบบถูกสุดๆแล้วนะครับแถมสติกเกอร์ด้วยทุกคน
พ่อมอไซค์กี่ขวดถึงจะฟรีค่าส่ง
2ขวดลูก และนะครับของแถมมีอีก ผมทำมายืนข้างหลังมานั่งข้างหลังพ่อเลยโชว์สติกเกอร์ นะครับสั่งทุกขวดนะครับก็แถมสติกเกอร์สวยๆด้วยดูขนาดเล็กฟิล์มอยู่ข้างหลังพ่อ นี่ นะครับสติกเกอร์มีให้นะครับถ้าสั่งขวดใหญ่อย่างนี้นะครับก็จะได้ขวดของแถมด้วย นะครับ อันนี้ของแถมคืออะไรขอดูน้ำยาเช็ดยางหน่อยครับ ฟ้าเห็นน้ำยาเช็ดยางไหม
ฟ้าอยู่ฟ้าเห็นมันเหรอ
ฟิล์มโชว์น้ำยาเช็ดยางนะครับปกติเราเช็ดรถเนี่ยน้ำยาเช็ดยางเนี่ยเวลาเราไปเช็ดเนี่ยยางมันจะเป็นเมือกมันจะเหนอะหนะมันจะเหนียว ฝุ่นมันจะเข้าไปจับใช่ไหม นี่เลยครับผมทำมานะครับคือผมเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่า มีปมด้อย ครับมาจากชนชั้นล่างชนชั้นต่ำ มาจากความไม่น่าเชื่อถือ
มาขายเท่าไหร่
เมื่อเราไม่น่าเชื่อถือปุ๊บ มอไซค์ขวดละ170 บาทรวมส่ง2ขวด300ฟรีค่าส่ง นะครับ เช็ดแล้วยางดำแน่นอนครับตัวนี้คืออย่างผมเนี่ยพื้นเพไม่ดี ถ้าผมจะเอาสินค้าเหมือนคนอื่นดีเหมือนคนอื่นมาขายไม่ได้ครับไม่เกิดไม่โต ผมต้องเอาสินค้าที่มาดีกว่าคนอื่นต้องเหนือกว่าคนอื่นต้องพิเศษ ซึ่งคนอื่นเฮ้ยแค่น้ำยาเช็ดยางจะเอาซิลิโคน 100% ไปใช้ทำไมมันแพงมันเปลือง มันดีจริงอ่ะมันแพงคนเขาบ่น ผมเมฆมังกรบินอ่ะ ภูมิหลังผมไม่ดีความน่าเชื่อถือผมมันน้อยถ้าผมไปขายน้ำยาที่แบบ 50-50 มันก็ไม่ได้มันก็ยิ่งแบบยิ่งแย่ไปใหญ่ นะครับการที่ผมจะอยู่รอดได้ผมจะเกิดได้ ผมจะแข่งกับบริษัทใหญ่ได้ ผมเมื่อภูมิเราไม่ดีพื้นหลังเราไม่ดีประวัติเราไม่ดี เราต้องเอาคุณภาพของสินค้ามาชดเชย ทำให้เกิดน้ำยาเคลือบยางตัวนี้ครับอันนี้ทำมาขายขวดละ189 บาทนะครับก็วันนี้ก็ส่งให้ลองขวดละ80 บาทแต่ถ้าสั่ง Max Nano นะครับขวดนี้แถมขวดนี้ สั่งขวดนี้ก็แถมนะครับสั่งขวดนี้3ขวดก็แถม3ขวดพันก็แถมนะครับ ข้อดีของน้ำยาเช็ดยางตัวนี้เป็นน้ำยาซิลิโคนนะครับสูตรซิลิโคนเช็ดแล้วนะครับคือปกติยางเนี่ยเราเช็ดไปเนี่ยเหมือนมันจะต้องเอาน้ำยาเป็นน้ำมันนะครับไปเช็ดให้มันดูดำๆดูเงาๆแต่ว่าไปจับดูแล้วมันเปียกไปจับดูแล้วมันเฉอะแฉะมันอมฝุ่นมันเลอะเอาเสื้อไปโดนปุ๊บเนี่ยมันเลอะดำมาเลยแต่ตัวนี้ครับเช็ดลงไปแล้วน้ำยาเราจะทำให้ยางรถดูเหมือนสีฉ่ำดูเหมือนว่ามันยังเปียกน้ำอยู่ดูเหมือนแบบมัน สีมันเข้ม แต่ว่ามันแห้งพอเรามือไปจับปุ๊บเฮ้ยมันแห้งอ่ะ มันไม่แฉะมันไม่เลอะ แล้วมันอยู่ได้นาน นะครับ ลดเยอะจังครับพี่เมฆคุ้มจริงครับใช่ราคาตอนนี้คุ้มมากๆครับการลดราคาแบบนี้สำหรับผู้ใช้นี่คือคุ้มเลยครับจากคนที่เคยซื้อพันกว่าเนี่ยมาเห็นตรงนี้นี่ตกใจเลยนะครับปกติซื้อโอ้โห Max Nano พันกว่าเฮ้ย Max Nano 1,000 1,200แพงไม่ไหว นะครับไม่กล้าซื้อมาโดนตอนนี้ครับ ราคาเนี่ย390นี่ถูกๆเลย ซิลิโคนเนี่ยครับบรรจุออกมาเนี่ยที่จริงไม่ได้เน้นทำกำไรนะครับเพราะว่าน้ำยามันแพงอยู่แล้วน้ำยาสูตรซิลิโคนไม่เช็ดยางเนี่ยแต่ผมมากรอกก็พยายามกรอกขวดเล็กๆขวดนี้300มิลลิลิตรนะครับ นะ เพื่อ ขายเพื่อให้ได้แถมเฉยๆคือแถมเราแถมของดีเลยไง คือใคร มันไม่ทำออกมาเน้นเพื่อตีตลาดนะตัวนี้คือน้ำยาเช็ดยางไม่ได้เน้นตีตลาดเช็ดยาง แต่เราเน้นว่าเอาน้ำยาเช็ดยางมาแถมกับตัวพวกนี้คือให้ลูกค้าได้ใช้ของดี ได้ใช้ตัวนี้ก็ดีและของที่แถมก็เป็นของที่มีคุณภาพอีกไม่ใช่เอาของแบบแถมพวงกุญแจแถมอะไรเงี้ยมัน ไม่มีประโยชน์นะแถมของแพงๆไปเลยแถมของดีๆไปเลย นะครับแล้วก็เคลือบแก้ววันนี้นะครับก็ เนี่ย เอาไปครบเซตเลยเติม Max Nano ใส่เครื่องแล้วเครื่องเงียบวิ่งดีลื่นดีจบไม่พอนะครับก็เอาเคลือบแก้วนะครับไปเคลือบสีรถไปเช็ดมันเงามันวาวนะครับการรอยขีดข่วนได้นะครับรอยขีดคำว่ารอยขีดก็คือว่าปกติเล็บเราเนี่ยลองเอาเล็บเราไปขูดรถดูครับ ถ้าเอาแต่น้ำยาเช็ดยางก็ น่าจะ120รวมส่งเอ้ยไม่ได้120ไม่น่าจะได้นะ ถ้ารวมส่งมันต้องสมมติเราขาย89 บาทเนี่ยรวมส่งมันก็ต้อง50 บาท 50-60 บาทค่าส่งอยู่ประมาณ 50-60 บาทนะครับรวมส่งก็คงประมาณ150นะ140 150นู่นแหละ นะครับสีรถนะครับปกติเราเอาเล็บไปขูดดูนะไปขูดกรี๊ดมันจะเป็นรอยเลยมันจะกินเลยมันจะมีแลกเกอร์มีสีรถติดเล็บเรามาเลย สมมติไก่โดดขึ้นไปเนี่ยเป็นรอยเลย ตัวนี้ครับเคลือบง่ายๆฉีดพ่นแล้วก็เช็ดปุ๊บถูถูถูเงาเลย เงาเลยครับเงาสดนะสีไม่ซีดสีไม่จางทำให้ดูสีสดสีฉ่ำขึ้นแล้วพอเราฉีดปุ๊บเราเช็ดปั๊บลองเอาเล็บไปขูดดูครับ แรงๆเลยสีรถอะกันได้ครับไม่เป็นรอย นะเช็ดง่ายๆอากาศชื้นก็เช็ดได้อากาศร้อนก็เช็ดได้นะครับแค่ฉีดแล้วเช็ดไม่ต้องเข้าห้องอบสีไม่ต้องเข้า ห้องกระจกปรับอุณหภูมิอะไรเลยนะครับ ฉีดแล้วเช็ดได้เลยเงาเลยนะครับน้ำยาเคลือบแก้วตัวนี้ ก็จาก 1,700 ก็วันนี้ มาเลยหลังกันแค่700 บาทนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์ช่วยบอกต่อด้วยครับสีด้านได้ไหมครับมันก็ได้เลยครับเพราะสีด้านเช็ดไปมันก็กันขีดข่วนได้ไงครับแต่มันจะไม่ได้เรื่องความเงาใช่ไหมเพราะรสอมสีด้านแต่มันได้เรื่องกันรอยขีดข่วนนะครับกันไม่ให้สีมันซีดจางนะครับ ก็เดี๋ยวจะปักหมุดโพสต์นี้เอาไว้นะครับฝากเพื่อนๆบอกต่อด้วยในส่วนของสินค้าก็แนะนำครบหมดแล้วนะครับใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยเดี๋ยวเรารอตอบในแชทนะครับผมทุกคนครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ